หว่านปุ๋ยอีกก่อนมื้อนี้ มื้อวานผู้สาวมาหว่านซอย บ่กล้าใช้เขาหลาย เขาก็เป็นสาวเป็นแส มื้อนี้เจ้าของลุยผู้เดียวนำคักๆ เบิ่งดู หว่านคักๆ ให้มันงามๆ เข้าไฮ่นี่ โอ้ย หว่านหนาๆ โลด มันสิได้เขียวได้งาม ฮวงตรงๆ พู้นน่ะ โอ้ย มันยังบางอยู่ติ เอา ซ้ำอีกก่อน นี่ วิธีหว่านครับ หว่านแบบกำลังภายในคือหนังจีนครับ ตอนเป็นเด็กน้อย เดช ไม้คานหลาวเบิ่งหนังจีนดูพุ้นน่ะ หวนปานจอมมารปล่อยพลังนะ ว้า หว่านปุ๋ยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ชึก นี่หว่านไป อ๋อ มันต้องงาม มันต้องโพดปุ๋ย เขียวฮวงใหญ่ๆ บัดนี้สิเอิ้นชวนสาวน้องหล่า สาวหล่ามาเกี่ยวซอยละ อ๋อ งามแท้ละ ไฮ่นี่หว่านปุ๋ยครับพี่น้องมื้อนี้ครับ